เตือนจิตบอกจิตด่าตัวเองนี่ <laughs> นะไม่กล้าด่าตัวเองเหรอกลัวเจ็บอ่ะ เจ็บตรงไหนอ่ะเจ็บที่ใจไหนใจไหนเจ็บอ่ะ ใจมันเป็นแผลเหรอมันถึงเจ็บใจได้อ่ะ เจ็บใจเหลือเกินมันเจ็บตรงไหนใจมันเป็นแผลเหรอมันถึงได้เจ็บ <laughs> นะ เอาพลาสเตอร์ไหม เอาพลาสเตอร์ไหมไปติดไหม จะได้หายเจ็บ เอายาแก้ปวดไหมจะได้หายเจ็บ เจ็บใจเหมือนกัน <laughs> ด่าตัวเองแล้วมันเจ็บใจ ใจมันเจ็บไม่ได้นะ เตือนตัวเองด่าตัวเองสอนตัวเองโยนิโสบอกตัวเองเนืองๆผู้ที่จะไม่เกิดนะ เมื่อให้จิตเพื่อให้จิตของพวกเรามันตื่น เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ใครรู้ล่ะ ก็ไอ้จิตนี่เรามันรู้อ่ะแล้วใครตื่นล่ะก็ไอ้จิตนี่เรามันตื่นนะ เรียกว่ามหาสติปัฏฐานน่ะนะการตื่นรู้น่ะนะ รู้จักไหมมหาสติปัฏฐานน่ะไอ้จิต เมื่อแกตื่นรู้แกก็ย่อมเห็นอาการใช่ไหมจิต แกเห็นไหมว่ากำลังพูดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่แกนะไอ้จิต ฉันเป็นเสียงนะ ฉันไม่ใช่แกนะจิตฉันเกิดมาจากแกนั่นแหละ อย่ามายึดฉัน ฉันเป็นเพียงเสียงฉันเป็นเพียงอาการของแก และที่รู้อยู่เนี่ยแกอย่ายึดนะ มันเป็นอาการของแกทั้งสิ้นแหละที่รู้อยู่เนี่ย ไม่ต้องตั้งใจรู้มันรู้ไปแล้ว เห็นไหมว่ามันรู้อยู่เนี่ยมันรู้ตลอดนั่นแหละ มันรู้ว่ามีเสียง <laughs> แล้วมันก็รู้ว่าไม่มีเสียง แล้วมันก็รู้ของมันอยู่อย่างนั้นนะ อย่าไปยึดว่ามีเรารู้นะจิตเอ๋ย มันเป็นอาการของธรรมชาติทั้งสิ้นนะ เรื่องง่ายๆแค่นี้ แกเพียงปล่อยให้ธรรมชาติทั้งหลายมันเป็นอิสระจิตเอ้ย แค่เพียงปล่อยให้อาการรู้มันทำงานของมัน แกเพียงปล่อยให้อารมณ์มันทำงานของมันไอ้จิต แกเพียงปล่อยให้อาการคิดนึก มันทำงานของมัน แกจงปล่อยให้ความทรงจำมันทำงานของมัน ไอ้จิตเอ้ย แกอย่ายึด แกอย่าถือครอง อาการ เมื่อแกไม่ยึดไม่ถือครอง อาการเหล่านี้ก็สลาย เหมือนตอนที่นอนหลับนั่นแหละ ตอนนั้นเนี่ยแกก็ตัดการติดต่อสื่อสาร